ยีนที่ต่างกัน การใช้ชีวิตต่างกันเนี่ยส่งผลให้แต่ละคนมีความพิเศษที่ต่างกัน ดังนั้นน่ะอาจจะการรักษาที่ one size fits all อย่างเช่น ต้องทำแบบนี้แบบนี้อาจจะไม่ work แล้ว เขาก็เลยมีการรักษาแนวใหม่ที่ชื่อว่า personalized medicine อีกอย่างเราให้ความคำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการตรวจยีนมะเร็ง แล้วก็การดูว่ายาตัวไหนนี่เหมาะกับคนไข้คนนี้ เป็นแบบ personalized ไปเลย เป็นแบบปัจเจกบุคคล
ก็ ความแก่คือโรคที่รักษาได้มันคืออะไรครับ
ความแก่เนี่ยรักษาไม่ได้ ดังนั้นเราชะลอให้ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเราถึงเรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยโรคหลายโรคเนี่ย มาพร้อมความแก่ เรายิ่งแก่อายุยิ่งเยอะโรคยิ่งเยอะ ความแก่ก็เป็นโรคโรคหนึ่งที่เราต้องชะลอไว้เพื่อให้ไม่แก่ ดังนั้นเราก็จะไม่มีโรค
เราสามารถที่จะตรวจร่างกายของเราในแบบเข้มข้นดูได้หมดมะเร็ง
ใช่ครับ
ความชราตรวจโรคปกติได้
ทีมมะเร็งเราเนี่ยจะมีประกอบไปด้วยหลักๆ ก็คือหมออายุรกรรมมะเร็ง และผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ผสมผสานหรือว่า FunctionalMedicine
ครับ
สมุทัยเวชศาสตร์เนี่ยช่วยดูแลทั้งสองด้านพร้อมกัน
เป็นมะเร็งขั้นไหนถึงสามารถมาที่มิสวันได้ครับ
มิสกาวานเราดูแลมะเร็งตั้งแต่การคัดกรองแล้วก็รักษาแล้วก็ฟื้นฟูเลย ค่าการอักเสบค่อนข้างสูง เพราะร่างกายเราถ้าอักเสบตลอดเวลาไม่ดีอยู่แล้วและเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลายโรคมาก
ครับ
อันแรกก็คือโรคหัวใจ ตัวที่ 2 ก็คือวิตามินดีต้องมากกว่า 30ใช่
ผมมีอะไรครับ
18 ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยถือว่าอยู่ใน range ปกติ แต่ว่าถ้าเทียบกับอายุแล้วอะผมคิดว่ามันต่ำเอาช่วยได้ครับ
มิสวันช่วยได้ไหม
จริง ๆ ถ้าจะปรับวิธีการใช้ชีวิตหรือว่าเริ่มดูแลตัวเองให้แก่ช้าลงเนี่ยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าควรจะเริ่มต้นที่อายุ 30 ครับ
โอ้ยงั้นปีหน้าก็ต้องเริ่มทำแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้สำหรับใครที่ไม่อยากป่วยสำหรับใครที่ไม่อยากแก่สำหรับทุกคนที่รักสุขภาพนะครับที่นี่เขามองว่าความแก่เนี่ยมันเป็นโรคแล้วมันเป็นโรคที่สามารถรักษาได้เดี๋ยวลองไปคุยกับคุณหมอที่นี่กันนะครับคุณหมอตีสวัสดีครับ
คอนเซปต์นี้เกิดจากหมอท่านหนึ่งของเยอรมันชื่อว่าหมอเวสลีย์นะครับหมอเวสลีย์เชื่อว่าคนเราเนี่ยยีนที่ต่างกัน แล้วก็การอยู่ที่ต่างกันการใช้ชีวิตต่างกันเนี่ยส่งผลให้แต่ละคนมีความพิเศษที่ต่างกัน ดังนั้นอาจจะการรักษาที่ one size fits all อย่างเช่นต้องทำแบบนี้แบบนี้อาจจะไม่ work แล้วเขาก็เลยมีการรักษาแนวใหม่ที่ชื่อว่า personalized medicine
และสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโรคที่คนเป็นเยอะที่สุดและเสียชีวิตมากที่สุดก็คือโรคมะเร็งถ้าครอบครัวเราเป็นมะเร็งเราสามารถที่จะมาตรวจที่นี่ได้ว่าเราอาจจะเป็นหรือไม่หรือถ้าเป็นมะเร็งแล้วก็มาที่นี่ได้
ได้ครับ ได้ครับ
ตกลงที่นี่คืออะไรกันแน่ครับ
มิสกาวานเป็นคลินิกทั่วไปที่รักษาโรคทั่วไปด้วย แล้วเรามีการรักษามะเร็งด้วย เรามีหมอเฉพาะทางอายุรกรรมมะเร็งในการให้คำปรึกษาในการรักษา และมีหมอเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยช่วยในการให้คำปรึกษาด้วยครับ ก็คือดังนั้นเราทำสองอย่างเลย
ครับก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัย
ครับ
แล้วก็ทำผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งแต่สำคัญที่นี้ครับงั้นคำถามที่หนึ่งนะครับ FunctionalMedicine คืออะไรครับ
FunctionalMedicine หรือว่าภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันมาก สมุทัยเวชศาสตร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการแนวคิดใหม่ที่ว่าการรักษาโรคเนี่ยเราเน้นไปทางด้านหา root cause หาสาเหตุของโรคหลักๆ แล้วก็ใช้วิธีธรรมชาติ ใช้สารเคมีให้น้อยๆในการรักษาครับ
แล้วไม่ใช่สารเคมีใช้อะไรครับ
สำหรับมิสกวานตรงนี้เราก็จะมี หลายอย่างสารธรรมชาติ หรือว่าแม้แต่ เราเรียกว่า lifestyle medicine ก็คือการปรับวิถีชีวิต หรือว่าแม้แต่การให้คำปรึกษาโภชนาการ หรือว่าพวกนี้มาปรับสมดุลร่างกาย
แล้วที่บอกว่าความแก่คือโรคที่รักษาได้มันคืออะไรครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าความแก่เนี่ยรักษาไม่ได้ ดังนั้นเราชะลอให้ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเราถึงเรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยหลักการก็คือ บางทีเรามีอายุเท่ากัน เอ๊ะแต่ทำไมคนนี้ดูร่างกายไปกว่าคนนี้ดังนั้นอ่ะเนี่ยแหละครับที่เราถ้ามีคำปรึกษาว่าเราจะทำยังไงให้เราชะลอหรือว่าแก่ช้าลง
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าโรคหลายโรคเนี่ย มาพร้อมความแก่ เรายิ่งแก่อายุยิ่งเยอะโรคยิ่งเยอะ ในปัจจุบันเราคิดว่าความแก่ก็เป็นโรคโรคหนึ่งที่เราต้องชะลอไว้เพื่อให้ไม่แก่ ดังนั้นเราก็จะไม่มีโรค บางทีบอกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยเสร็จ anti aging เนาะ บางคนจะนึกถึงเลยว่าฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรประมาณนี้เนาะ
อ่า
ที่จริงเวชศาสตร์ชะลอวัยมีเยอะกว่านั้น มีอะไรที่น่าสนใจเยอะกว่านั้นมากกว่า คือการปรับสมดุลในร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเราอยู่ในสมดุล แล้วก็ทำให้เราเนี่ยชะลอความแก่ การปรับเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ไลฟ์สไตล์เลยครับ จนถึงการใช้สารบางตัวหรือว่า supplement บางตัวในการช่วยปรับ มันต้องมาดูว่าแต่ละคนเหมาะกับอะไร แต่ละคนต้องการอะไร อิงจากไลฟ์สไตล์ของเรา บางคนอย่างเช่นสมมุติคนนี้ไม่ได้ดื่มเหล้าคนนี้ดื่มเหล้า ดังนั้นถามว่าต้องการบำรุงเหมือนกันไหม
ครับ
ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว วิธีการใช้ชีวิตโภชนาการและการตรวจว่าสารอะไรเราไม่พอ หรือว่าสารอะไรในร่างกายเราไม่พอ เติมเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นทำให้ร่างกายเราเนี่ยชะลอวัย
ถ้าเราไม่อยากแก่เราต้องชะลอมันเอาไว้เพราะว่าความแก่มันนำมาซึ่งโรคต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำอย่างไรไม่ให้แก่ในแบบมิสวันครับ
ในมิสกวานเนี่ยเราดูองค์รวมนะ ดังนั้นน่ะมันมีหลายประเด็นที่ว่าเราต้องต้านความแก่แต่หลักๆ แล้วว่าอย่างแรกอ่ะก็คือไลฟ์สไตล์ก็คือการปรับไลฟ์สไตล์แล้วอย่างหนึ่งอ่ะมี paper มี research บอกมาแล้วว่ามีสารบางตัวเนี่ยช่วยในการชะลอความแก่ เช่นสารที่ชื่อว่า NAD+ สารที่ชื่อว่า resveratrol พวกนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราชะลอวัยได้
เวลาเราแก่เนี่ยไอ้คำว่าแก่เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ในเชิงทางการแพทย์คุณหมอ
อ๋อตัวนี้ตอบยากนะครับทุกคนอ่ะอายุ
เออ
30อ่ะฮอร์โมนก็เริ่ม drop แล้ว จริงๆ ถ้าจะรู้ปรับวิธีการใช้ชีวิตหรือว่าเริ่มดูแลตัวเองให้แก่ช้าลงเนี่ยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าควรจะเริ่มต้นที่อายุ 30 ครับ
โอ้ยงั้นปีหน้าก็ต้องเริ่มทำแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> <laughs> ใช่ใช่
รีบเร็วเราก็สามารถที่จะชะลอได้เร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเวลาที่อายุเยอะขึ้นหรือแก่เนี่ยทำอะไรได้ฮอร์โมนคืออะไรทำให้มันหายแก่ได้ไหม
อย่างแรกทุกอย่างเราต้องมีการตรวจก่อนว่าเราต่ำจริงไหมถ้าต่ำจริงเราก็เพิ่มเข้าไปให้ครับเราดังนั้นเราก็มีการเพิ่มฮอร์โมนให้หรือว่าสารบางตัวที่มันต่ำจริงเราก็เพิ่มให้ได้ครับยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมน
ครับ ครับ ครับ
เพศชายเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อมันใหญ่พอฮอร์โมนเพิ่มสูงขึ้นกล้ามเนื้อก็จะมามันเหมือนกับตัวสัญญาณที่จะไปบอกร่างกายแล้วว่าเสริมกล้ามเนื้อได้แล้วนะแต่พอฮอร์โมนตัวนี้ drop ไปปั๊บกล้ามเนื้อหายเลยแปลว่ามันเป็นสัญญาณที่คอยเตือนร่างกายตลอดว่าสร้างตัวนี้สร้างตัวนี้สร้างตัวนี้ดังนั้นฮอร์โมนก็เหมือนกันลองนึกภาพดูว่าเราเคยมีฮอร์โมนแบบ
ครับ ครับ
perfect มา 20-30 ปีพอมันเริ่ม drop บางที drop ไม่พร้อมกันบางทีตัวนี้ลงตัวนี้ไม่ลงตัวนี้ลงพร้อมกันดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าความสมดุล
หายไปเติมได้
ใช่เติมได้วิธีเนี่ยเราเริ่มจากง่ายๆเลยการใช้ชีวิตจนถึงการใช้ฮอร์โมนเสริม
เติมได้ด้วยวิธีอะไร ครับ ความเชี่ยวชาญตรงนี้คือสามารถที่จะตรวจและสามารถที่จะอ่านค่า
ใช่ใช่ครับ
วินิจฉัยให้คำปรึกษาได้แต่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งที่เรามาที่นี่เพราะว่าตอนนี้หลายคนทราบว่าโรคนี้คือโรคที่ ฆ่าชีวิตคนไทยและคนทั่วโลกไปอย่างเยอะแยะมากมายนั่นก็คือโรคมะเร็ง
ใช่ครับ
ถ้าครอบครัวเรามีคนที่เป็นมะเร็งเรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งหรือเราเป็นมะเร็งอยู่แล้วมิสกวันในรูปแบบของ FunctionalMedicine ช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
ในมิสกาวานถ้าพูดถึงเรื่องมะเร็งนะครับอย่างแรกพูดถึงทีมก่อนว่า
ครับ
ทีมมะเร็งเราเนี่ยจะมีประกอบไปด้วยหลักๆก็คือหมออายุรกรรมมะเร็งและผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ผสมผสานหรือว่า FunctionalMedicine
ครับ
สมุทัยเวชศาสตร์เนี่ยช่วยดูแลทั้งสองด้านพร้อมกันเราจะไม่ใช้แค่ยาแผนปัจจุบันอย่างเดียวเราใช้อย่างอื่นร่วมด้วยการรักษาผสมผสานแต่สำหรับคนไข้บางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ anti เรื่องสารเคมีดังนั้นเขาก็จะไม่ชอบทางด้านเคมี
คีโมฉายแสง
คีโมฉายแสงบางทีเขาจะเลือกการแพทย์ทางเลือกที่จะเป็นธรรมชาติบำบัดบ้างหรือว่าให้สารบางตัวในการรักษาหรือว่าการใช้ immunotherapy หรือว่าการตรวจยีนมะเร็งเนี่ยเพื่อเลือกยามุ่งเป้าศัพท์การแพทย์เรียกว่า targeted therapy
มีสวรรค์มี2อย่างเลย
ใช่ครับ
มีแบบว่าเคมีฉายแสง
เราสามารถให้คำปรึกษาได้ที่นี่เราไม่มีอุปกรณ์ไม่สามารถฉายแสงไม่สามารถทำคีโมได้
แต่ทำร่วมกันได้แนวทางร่วมกันเป็นมะเร็งขั้นไหนถึงสามารถมาที่มิสวันได้ครับ
ได้ปรึกษา ใช่ครับ มิสกาวานเราดูแลมะเร็งตั้งแต่การคัดกรองแล้วก็รักษาแล้วก็ฟื้นฟูเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความเสี่ยงคิดว่าครอบครัวเรามีประวัติการเป็นมะเร็งเรามีความเสี่ยงการใช้ชีวิตมีความเสี่ยงก็มาตรวจได้เลยครับส่วนเรื่องของคนที่เป็นแล้วอยากได้opinion
ครับ
หรือว่าอยากได้ second opinion ก็มาได้ไม่มีปัญหาแล้วคนที่ฉายแสงเรียบร้อยแล้วหรือว่าอยากฟื้นฟูเราก็มีให้บริการเหมือนกันครับ
ครับ ครับขั้น3ขั้น4มาที่นี่
ได้ครับก็คือมาแล้วก็อีกอย่างเราให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการตรวจยีนมะเร็งแล้วก็การดูว่ายาตัวไหนนี่เหมาะกับคนไข้คนนี้เป็นแบบ personalize ไปเลยเป็นแบบปัจเจกบุคคล
ก็เหมือนกับว่าไปหาคุณหมอมาหาที่นี่ควบคู่ไปด้วยตรวจที่นี่ตรวจอะไรบ้างครับ
อ๋อเราตรวจตั้งแต่ แลบทั่วไปที่โรงพยาบาลทั่วไปที่ตรวจอยู่แล้ว แล้วก็ on top ด้วยหลายอย่างที่เราส่งไปที่เยอรมัน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับมะเร็ง แล้วก็เราตรวจเรื่องกับยามุ่งเป้าด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราตรวจเรื่องของแลบเยอรมัน ส่วนมากเป็นความรู้ความแลบที่เกี่ยวกับส่งไปที่เยอรมัน แล้วก็อีกอันหนึงที่สำคัญตอนนี้หลายคนที่พูดถึงเรื่องคือ microbiome ตรวจอุจจาระตรวจอุจจาระว่าเอ๊ะเรามีแบคทีเรียที่ดีในลำไส้เยอะมากน้อยขนาดไหน ตัวนี้ก็ตรวจได้เหมือนกัน
อ๋อแต่อีกอันนึงที่ตอนนี้หลายคนอาจจะเป็นลองโควิดที่นี่ช่วยอะไรได้บ้างครับ
อ๋อ เรามีรักษาลองโควิดหลายคนหลังจากเป็นโควิดแล้วมีอาการที่ไอแห้งๆไม่หายเหนื่อยง่ายพวกเนี้ยหรือว่าผมร่วงพวกนี้ก็จะมีให้คำปรึกษาว่ามาตรวจว่าค่าการอักเสบเราก็มีการรักษาว่าทำยังไงให้หาย
มันเกิดจากอะไรโควิดมันเข้าไปทำลายเลยเหรอฮะ
มันมีทฤษฎีหลายอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่โควิดอันแรกก็คือเรื่องการอักเสบอาจจะหลังจากเป็นโควิดมีการอักเสบสูง
อ๋อ
director ของเราดรเวสลีย์ก็เห็นว่าที่จริงหลายครั้งที่มีการหลังจากที่ติดเชื้อไวรัสแล้วจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาพร้อมกันก็คือเชื้อ EBV ซึ่งตัวนี้เราก็จะตรวจหาเชื้อ EBV แล้วก็ช่วยในการลด จำนวนของ EBV ได้
ครับใช้คำว่ามาที่มิสกวันเราสามารถที่จะตรวจร่างกายของเราในแบบเข้มข้น
ใช่ครับ
ดูได้หมดตั้งแต่เซลล์
ใช่ครับ
มะเร็ง
ใช่ครับ
ความชราตรวจโรคปกติได้
ครับ
งั้นขออนุญาตนะเผื่อว่าจะไม่เห็นภาพขอลองตรวจดูและให้คุณหมอแปลผลให้เราฟังได้ไหม
ได้ครับ
ช่วงนี้รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดี ชะตาไม่ค่อยได้ ดูดวงได้ไหม
<laughs> อันนี้ยากแล้วครับ <laughs> อันนี้ยากแล้ว
ความเจ๋งของที่นี่นะครับและความชำนาญของที่นี่ก็คือเราตรวจสุขภาพในทุกแง่มุมและสามารถคุณหมอมาแปลผลให้เราฟังได้จริงๆที่ผมมาที่เนี่ยเคยมีโอกาสมาเพราะว่าตั้งเป้าหมายจะไปเอเวอเรสต์ปลายปีนี้ดูว่า
ใช่ครับ
มันฟิตขนาดไหนเราพอจะไปแล้วรอดแล้วไม่ตายหรือเปล่าอันที่สองคืออยากตรวจสุขภาพ
น่าจะตาย
<laughs> น่าจะตายใช่ไหมนี่ผมให้เลือดมาแล้วให้อุจจาระมาแล้วปัสสาวะแล้วมันเป็นยังไงครับคุณหมอ
สรุปหลักๆก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องค่าการอักเสบค่อนข้างสูงคือค่าการอักเสบตรงนี้เราจะวัดจากโฮโมซิสตีน
ครับ
ว่าค่าการอักเสบของเราค่อนข้างสูงซึ่งตัวนี้จะไม่ดีเพราะร่างกายเราถ้าอักเสบตลอดเวลาไม่ดีอยู่แล้วเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลายโรคมากอันแรกก็คือโรคหัวใจ
ครับ ปกติอักเสบเนี่ยเขาวัดค่าเป็นหน่วยอะไรครับ
มันมีราคาหลายตัวมากเราดูต่างกันเลยดังนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราดู
ครับ ปกติเขาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ต่ำกว่า16ของคุณก้องนี่ได้22กว่าซึ่งค่าที่จริง16ก็ยังไม่ถือว่าเป็น
ดี
ดีนะควรจะ keep อะไรที่มัน safe zone ไว้ upper bar มัน16เนี่ยเราคง keep อยู่สักประมาณ78
จริงๆแล้วค่าการอักเสบควรอยู่ที่ 7-8
7 optimal ก็ควรจะ 78 22ครับ
ผมได้ที่
ก็ถือว่าสูงมาก
แปลว่าไม่ดี เหรอมีสักวันช่วยได้ไหม
อ๋อช่วยได้ครับ อันนี้ต้องมาปรับอะไรหลายอย่างว่าทำยังไงไม่ให้มันอักเสบครับ
ตัวแรกไม่ดีแล้ว
ตัวที่ 2 ก็คือวิตามินดี วิตามินดีเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมาก คือวิตามินดีเนี่ยเราได้มาจากไหนพอรู้ไหมครับ
แสงแดด
ใช่ครับแสงแดดแต่นั้นธรรมชาติอะดีไซน์มาเรียบร้อยแล้วว่ามันสำคัญมากทุกคนได้ฟรีๆคุณก้องตากแดดเยอะไหมครับ
โอ้โหกระหน่ำ
เอากันนำทำไมต่ำทำไมต่ำอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตากแค่หน้า
แดด แดดไม่มีคุณภาพอ่ะ
<laughs> ได้ไหม
ปกติควรได้เท่าไหร่
ก็คือต้องมากกว่า 30 บางคน 30ถึง100 ถ้าเกิด 30ถึง100เนี่ยถามว่าจุดไหนควรจะเป็นดีก็คือผมคิดว่าน่าจะ
อืม
80 เพราะว่ามันควรจะอยู่ upper bar หน่อยนึงใช่
ผมมีเท่าไหร่ครับ
18 เอาแบบมาตรฐานปกติ
ก็ต่ำกว่านะ
30 ก็ต่ำแล้วก็ 18 ค่าต่อไปเนี่ยฮอร์โมนเราพูดถึงฮอร์โมนบ้าง ที่จริงมีการตรวจฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย
ฮอร์โมน
เป็นผู้ชายแต่บางคนจะถามว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายถึงตรวจฮอร์โมนเพศหญิงเพราะว่าผู้ชายก็มีฮอร์โมนเพศหญิงเหมือนกันดังนั้นไม่อยู่ในระดับที่ต่างกันเนาะผู้ชายบางคนมีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะกว่าด้วยซ้ำดังนั้นการมีฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมี
ครับ
feature ที่เหมือนผู้หญิงด้วยบางทีอย่างเช่นไขมันสะสมที่หน้าอกได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
ฮอร์โมนเพศหญิงตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 33
33 ควรจะมีเท่าไหร่ปกติ
ใช่ใช่ น่าจะต้องน้อยกว่าประมาณ 40 น้อยกว่า 40
ควรจะต้องน้อยกว่า40
ใช่ใช่อายุ33 ก็ถือว่ายังโอเคอยู่
โอเคดิ
แต่พอมาดูฮอร์โมนเพศชายบ้างฮอร์โมนเพศชายเนี่ยถือว่าอยู่ใน range ที่ค่อนปกติ แต่ว่าถ้าเทียบกับ อายุแล้วอะผมคิดว่ามันต่ำหมายถึงผมปกติผมดูคนไข้ที่อายุค่อนข้าง advanced หน่อยหนึ่งก็คืออายุ 70-80 บางคนไม่ทำอะไรไม่ออกกำลังกายไม่อะไรเลยเขามาตรวจยังได้ 400 500
ก็คือผมเท่ากับอายุ
อันนี้ได้ 368
แปลว่าอะไรคุณหมอผมเท่ากับอายุเท่าไหร่
น่าจะ 70 เพราะว่าปกติแล้ว <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวเพราะว่าคนปกติคนอายุ 70 60 ตรวจกันแล้วเขาจะได้ประมาณนี้
เพราะว่าคุณหมอเพิ่งตรวจคนไข้คนที่แล้วคืออายุ70ที่ไม่ได้ออกกำลังกาย
ยังได้เยอะ ยังไม่ได้เยอะกว่านี้เลย <laughs> เขาได้ประมาณ 400 500 ค่าปกติมันก็จะมี range ตั้งแต่ 300 จนถึง 1,000ก็ปกติหมดเลย
ครับ
แต่ถ้าเป็น optimal คนที่มีกล้ามเนื้อหน่อยนึงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อเนาะดังนั้นอ่ะถ้าคนที่มีกล้ามเนื้อยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งสูงขึ้น
ครับ มันควรจะมีเท่าไหร่
ถ้าเกิดให้บอกว่าประมาณก็คือ 800 ถึง 1,100
ต้องมี800ถึง 1,000
ใช่ใช่
ผมมี
368
เหมือนทุเรียนเงี้ยคุณหมอแล้วมันก่อให้เกิดอะไรฟังดูแล้วแบบ
ใช่ อย่างแรกเรารู้ได้ไงว่าฮอร์โมนเพศชายเราเริ่มต่ำแล้วรู้ไหมว่าต้องดูยังไง
กระจูไม่แข็ง
ใช่ ตอนเช้า ไม่ใช่ตอนที่ร่วมเพศนะครับ ตอนเช้าไม่แข็งตัวแล้ว อันนี้เป็น sign หนึ่งเลยที่บอกว่าเทสโทสเตอโรนเราเริ่ม drop แล้ว เพราะว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ย สูงขึ้นมากในตอนเช้า เราก็ค่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆ
นกเขาไม่ขันอะไร
อันที่สองก็คือกล้ามเนื้อไม่ค่อยขึ้น บางคนไปออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อไม่ค่อยขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง อีกอันหนึงก็คือenergy อย่างเช่นทำงานแล้วเรื่องพลังงานไม่พอต้องมีปัญหาเรื่อง energy ทั้งวัน นึกภาพดูนะครับ ค่าตรงเนี้ยฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยดันไปอยู่ค่าปกติแต่ upper bar แต่ฮอร์โมนเพศชายดันไปอยู่ข้างล่าง ดังนั้นมันไม่สมดุลนั้นอ่ะความโกรธความ ความ irritability ก็ขึ้นมาแล้วอันนี้หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ตัวก็คือหลายคนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เจอในชีวิตประจำวันบางคนยังไม่รู้ดังนั้นการตรวจฮอร์โมนเป็นอะไรที่สำคัญมาก
รู้ยัง ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง
marker ตัวนี้ตรวจไปแล้วก็คือทุกอย่างโอเค
โอ้โหยังดีเว้ย
อีกอันหนึ่งที่ตรวจก็คือมิสกวันจะมีการตรวจอีกหนึ่งแค่ altitude training
ว้าวดูแล้วโปรขึ้น
ตัวนี้จะเป็นตัวเตรียมความพร้อมเพื่อให้คนเนี่ยไปสู่ที่สูงได้ ก็คือเราจะมีการลดออกซิเจนลงมานิดนึงเห็น hyperbaric ก็คือเอาออกซิเจนอัดเข้าไปเยอะๆ ตัวนี้เราจะพยายามลดลงมานิดนึง ความสูงของเทือกเขาเนี่ยจะสัมพันธ์กับความเข้มข้นของออกซิเจนยิ่งสูงก็ยิ่งต่ำดังนั้นอันนี้เราก็จำลองว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในเทือกเขาที่ความสูงประมาณนี้ออกซิเจนความเข้มข้นประมาณนี้ปกติคือ 21% ประมาณ
คุณหมออาจจะไม่รู้แต่เพื่อนๆรู้ ผมเป็นนักวิ่งมาราธอนนะคุณหมอ
อ๋อ
ฟิตแน่นอน
น่าเป็นห่วงถ้าเกิดไป <laughs> ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วง
อะไรวะเนี่ยคุณหมอ
เพราะว่าตามเทือกเขาแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเป็นจุดที่สูงสุดอ่ะมันคือเท่าที่รู้ก็คือ 6% อันนี้ผมลอง
ครับ
test อยู่ที่ประมาณ 9% ไปไม่รอด <laughs> ก็คือก่อนที่จะไปเนี่ยก็ต้องมา train ก่อนจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดเราไปในที่ที่ออกซิเจนมันบางๆเนี่ยลองจำลองสักชั่วโมงหนึ่งอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นไหมแล้วก็อัตราการออกซิเจนที่วัดปลายนิ้วเนี่ยจะ drop ลงไหม EPC ก็ต้องค่อยๆปรับผมว่ายังมีเวลาเตรียมตัว
ฟิตก็ไม่ฟิตฮอร์โมนเพศชายไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงสูงอะไรนะวิตามินดีไม่ได้
ไม่ได้สูงมาก ไม่ได้คอเลสเตอรอลสูงปริม
ปิดรายการเถอะ สรุปไปเลยผมต้องทำยังไง
ที่จริงเราต้องถามก่อนว่าไลฟ์สไตล์เป็นไงบ้างเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันบางคนทำอาชีพนี้บางคนทำอาชีพนั้นมันต่างกันคงต้องอิงจากอาชีพอิงจากการใช้ชีวิตเนี่ยมาปรับอย่างวิตามินดีที่ต่ำคนปกติไปตากแดดน้อยแล้วคนเมื่อก่อนตากแดดทำงานใต้พระอาทิตย์ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงตอนนี้เราไม่มีใครไปตากแดดแล้วดังนั้นน่ะวิตามินดีจะต่ำเป็นเรื่องปกติทางที่ง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดก็คือกิน supplement เสริมวิตามินดีครับแล้วก็อันที่ 2 ก็คือเรื่องค่าการอักเสบที่เมื่อกี้บอกไปว่า homocysteine เนี่ยตัวนี้ก็จะสามารถใช้วิธีการกินพวกวิตามิน B complex เสริมแล้วมันก็จะปรับให้มันต่ำลงมาได้
นั่นหมายความว่าการกินวิตามินเสริมการกินอาหารเสริมช่วยในการชะลอวัย
ใช่ ช่วยครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นอย่างนี้ปั๊บอ่ะมันจะทำให้ร่างกายเราไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ดังนั้นร่างกายเราจะถดถอยเร็วกว่าคนอายุเท่ากัน
ครับ
basic มากเลย เราให้สารอาหารที่พอเพียงให้ร่างกายเราไปปรับเอง
ทั้งหมดแล้วนี่คือมาที่นี่คือมาตรวจทำให้เราได้เรียนรู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงแต่อย่างน้อยก็วันนี้รู้แล้วว่าไม่เป็นมะเร็ง
ใช่ ใช่
ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นไหม
และยังไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็น
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็รู้ว่าปัญหาเราเกิดตรงไหนเราจะสามารถแก้ได้
ใช่ครับ
ด้วยศาสตร์ของมิสกวัน
มิสกวัน
และผมเชื่อว่าคงมีหลายคนอยากจะมาตรวจแบบนี้อยากจะมาทำให้ชีวิตเราชะลอวัยจะได้แข็งแรงไม่เป็นโรคบอกเพื่อนๆเราหน่อยมาที่นี่ทำไม
ก็คือถ้าเกิดว่าใครกังวลเรื่องสุขภาพนะครับมิสกาวานเนี่ยเราพร้อมที่จะดูแลให้คำปรึกษาด้านสุขภาพไม่ว่าคนที่เป็นแล้วหรือว่ายังไม่เป็นหรือว่าต้องการดูแล หลังฟื้นฟูหลังให้คีโมหลังให้การผ่าตัดเข้ามาปรึกษาได้เลยครับ
ครับอย่างที่บอกนะครับด้วยศาสตร์ต่างๆด้วยเทคโนโลยีเรามีความเชื่อว่า คนจะมีอายุยืนขึ้น 80 100 ปี 120 ปี เราจะมีชีวิตอย่างไรที่แข็งแรง ชะลอวัย เพราะการชรานำมาซึ่งโรคต่างๆ มากมาย และสำคัญที่สุดครับ นี่คือศาสตร์หนึ่งจากเยอรมันที่มาสู่ที่เมืองไทยแล้วกับมิสกวันและคุณหมอตีครับ ขอบคุณครับ